สวัสดีค่ะ รวมพันไม้บ้านสวนริมคลองนะคะ เจอกันอีกเช่นเคย วันนี้มาวันลงคลิปวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ที่ 10 แล้วก็จะมีบอนสีรอบนี้มีบอนสีมาแบ่งอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ <coughs> ลงคลิปวันที่ 10 วันจันทร์นะคะ จะมีรอบส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพุธนะคะ รอบนี้จะส่งให้วันพุธที่สวนมีเบอร์โทรติดต่อนะคะ 0937253482 0937253482 เบอร์นี้ทักไลน์ได้นะคะ แล้วก็จะโทรโดยตรงก็ได้สนใจไม้ต้นไหนก็ ถ้ามีไลน์แคปรูปภาพมาก็ได้ค่ะ หรือว่าจะจดรายการไม้มาก็ได้นะคะ สนใจต้นไหนแล้วก็สอบถามมาได้ หรือว่าจะสอบถามหาไม้ต้นไหนเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เผื่อว่าวันนี้ที่สวนไม่ได้หยิบมาจะได้ ถ้ามีก็ได้หาให้แล้วก็จัดส่งให้พร้อมกัน ค่าส่งที่สวนจะมีค่าส่งคือค่าส่งคือ 69 บาทเหมานะคะ แต่ว่าถ้าสนใจรับต้นเดียวก็จะมีค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทนะคะ ได้ทั้งแบบโอนเงินแล้วก็แบบเก็บปลายทางนะคะ ใครสะดวกช่องทางไหนก็ แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันรายการไม้ว่าวันนี้มีต้นไหนมาแบ่งบ้างมาแบบไวๆเลยวันนี้ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ นี่มาดูต้นแรกก่อนเลย ต้นนี้ยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าแดงค่ะ ต้นนี้ยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าแดง ต้นนี้สวยๆเลยหน้าแดงสวยๆยักษ์ศรัทธาศูนย์หน้าแดงต้นนี้เอาไปที่90ค่ะ เอาไปที่90สวยๆเลยนะคะไซส์โตๆเลย มาต้นนี้จะเป็นบอนสีประชานะคะ เป็นบอนเก่าไม้หัวงานหัวเลย มี2ต้นในกระถางนะคะ ประชาต้นนี้เอาไปที่120นะคะ เอาไปที่120เพราะก็เป็นงานหัวขอไปที่120นะคะ มี2ต้นด้วยในกระถาง เอาไปทำฟอร์มกอได้นะคะเขาจะเป็นไม้เก่า กัดชมพูกระดูกขาวแบบนี้เลยนะคะ ส่วนต้นนี้จะเป็นเท้าทองกีบม้าค่ะ ต้นนี้จะเป็นงานกอมีเป็นงานหัวงานกอนะคะ มีสามน่าจะประมาณ3ต้นเลยค่ะ ในกระถางเท้าทองกีบม้าต้นนี้งานกอเลยต้นนี้เอาไปที่170นะคะ ขอไปที่170เอาไปลงกระถางใหญ่ได้เลย เนี่ยค่ะเขาจะเป็นงานกอใหญ่ๆเลย เท้าทองกีบม้านะคะ ไม้เก่าหายากนะคะต้นนี้ไม่ค่อยมีนี่ ที่สวนกะตอนแรกว่าจะลงกระถางเบอร์10ลงไม่ทันเดี๋ยวหยิบมาก่อนหาไม้ไม่ค่อยได้วันนี้ค่ะ แล้วก็ต้นนี้ จะเป็นตะละแม่กุสุมาค่ะ น่าจะเป็นกุสุมานะคะ ต้นนี้ตะละแม่กุสุมาเป็นงานกอนะคะ อยู่รวมกับ ต้นนี้จะเป็นง้าวกวนอู จะมี2ชนิดอยู่ในกระถางเดียวกัน ต้นนี้เอาไปที่140แล้วกันค่ะ นี่เขาเป็นงานกอ ต้นนี้ ง้าวกวนอูนะคะ ง้าวกวนอูหรือว่า เจ้าหญิงมัสสุรีไม่แน่ใจนะคะ ต้นนี้ แต่อันนี้เป็นตาละแม่กุสุมา นี่เอาไปที่ นี่มีหลายต้นเลยค่ะในกระถางเอาไปที่140นะคะ อันนี้130แล้วกันค่ะลดไป ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นศิลาเพชรค่ะไซส์ใหญ่สวยมากกัดสีสวยเลยค่ะต้นนี้ศิลาเพชรเอาไปที่100 บาทนะคะศิลาเพชร มาต้นนี้ต้นนี้จะเป็นนางเสือดาวค่ะนางเสือดาวนางเสือดาวนี่ไม้เก่าโบราณเลยต้นนี้รุ่นเล็กๆเลยนะคะต้นนี้เอาไปที่80ค่ะนางเสือดาว80ส่วนต้นนี้จะเป็นมนเทียนทองค่ะมนเทียนทองกัดสีส้มนะคะตอนโตกัดสีส้มอันนี้ส้มแดงๆเลยเอาไปที่80ค่ะมนเทียนทอง80มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นพระประโคนธรรมค่ะไม้เก่าพระประโคนธรรมมีโหน่แล้วนะคะรู้สึกว่านี่น่าจะเป็น2โหน่พระประโคนธรรมตอนกัดสีนี่สวยมากค่ะอันนี้จะเป็นลายไทยเลยออกลายไทยต้นนี้พระประโคนธรรมใบใหม่โหลดสีชมพูมาเลยค่ะเอาไปที่100 บาทนะคะพระประโคนธรรม100มาต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นมังช่อฟ้าค่ะไม้กัดหน้าสีส้มสวยนะคะตัวนี้จะกัดหน้าลายสวยมากเลยมังช่อฟ้าต้นนี้เอาไปที่90ค่ะมังช่อฟ้า90มาดูต้นนี้ต้นนี้หูดกนี่หูเยอะเลยค่ะนางกายเกสีค่ะอันนี้เป็นไม้เก่านะคะอยู่ในตับยักษ์มีฟอร์ม2ต้นในกระถางนะคะนี่เป็น2ต้นเลยมีต้นแม่แล้วก็มีโหนนางกายเกสีอันนี้เอาไปที่100 บาทนะคะนางกายเกสี100นี่สวยๆเลย ส่วนต้นนี้ใครชอบไม้ขาวนะคะต้นนี้เทพอมฤตค่ะเทพอมฤตไม้ขาวไม้เก่าด้วยต้นนี้กัดขาวนะคะตอนกัดสี <coughs> เขาจะกัดเป็นกัดขาวแล้วก็กระดูกเขียวเทพอมฤตต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะเป็นงานหัวเหมือนกันนี่ ที่สวนส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะไม่ถอดไม่ล้างรากราคาส่งทั้งกระถางส่วนต้นนี้จะเป็นไม้รวม2ต้นนะคะต้นนี้จะเป็น ไก่ม้วนหน้าแดงเขาจะเป็นคนละตัวกับไก่ชะม้อยนะคะตัวนี้จะเป็นไก่ม้วนหน้าแดงนี่เขาจะเป็นใบม้วน ปลูกผสมรวมกับต้นนี้ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น ไม้เก่าจำชื่อไม่ได้ค่ะไม่รู้ว่าเป็นอะไรใบหนาแข็งจำชื่อไม่ได้ไม้รวมต้นนี้ไม้รวมไก่ม้วนแล้วกันนะคะถ้าใครรับบอกว่าไม้รวมไก่ม้วนเอาไปที่100 บาทค่ะ ส่วนต้นนี้นายมั่นปืนยาวค่ะนายมั่นปืนยาวมีข้างล่างนี่มีโหน แต่โหนนี่ไม่ใช่นะคะโหนคือพญาหงส์ ปลูกรวมกันไว้อันนี้เป็นไม้หัวนะคะใบน้อยหน่อยเอาไปที่80ค่ะอันนี้นายมั่นปืนยาวเอาไปแต่งฟูมฟักใหม่นะคะไม้ส่งให้ทั้งกระถางเลยแต่เขาเป็นงานหัวแล้วอันนี้ มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นงานหัวไอ้ก้านใหญ่มากเลยค่ะต้นนี้จะเป็น ม่วงจรัสสกุลนะคะม่วงจรัสสกุลเขาเป็นไม้สีม่วงเนี่ยใบก็จะแบบห่อหยิกหยิกแบบนี้เลยม่วงจรัสสกุลเป็นงานเก่าเหมือนกันนะคะตัวนี้ก้านใหญ่มากเป็นงานหัวเลยค่ะม่วงจรัสสกุลต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะเอาไปที่100 มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นคาถาสิงห์ค่ะคาถาสิงห์มีหน่อสองเลยนะคะ นี่หน่อสองแต่ต้นแม่นี่สูงมาก <laughs> สูงประมาณ50 เซนเกินเลยค่ะ นี่สูงมากเลยคาถาสิงห์ต้นนี้เอาไปที่130นะคะ เป็นงานโกมีหน่อแล้วนี่ สูงมาก มาดูอันนี้จะเป็นไกรทองประเสริฐค่ะไกรทองประเสริฐต้นนี้เอาไปที่100 บาทมีโหน่นะคะ นี่เป็นไกรทองประเสริฐแต่โหน่นี่ออกแดงป้ายเหมือนกันค่ะไกรทองประเสริฐป้ายสวยๆเลยบางช่วงก็มีลูกค้าตามหาเยอะนะคะไม้ต้นนี้เป็นไม้เก่าที่น่าเก็บอีกต้นหนึ่ง มีขายได้ตลอดเลยค่ะต้นนี้ไกรทองประเสริฐนะคะ100มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นยักษ์ประทูทันค่ะยักษ์ประทูทันเขาจะเป็นยักษ์หูดุกนี่หูโตเลยอันนี้ใบนี้ไม่มี ตัวนี้เขาจะเด่นตรงที่หูยักษ์ประทูทันงานโกนะคะนี่เดี๋ยวค่อยเติมดินไปให้อยู่ในกระถาง5 นิ้วแต่ไม้นี่คือแบบหัวนี่น่าจะเกือบเต็มกระถางมี3ต้นโก3ต้นในกระถางนะคะต้นนี้ยักษ์ประทูทานเอาไปที่120ค่ะต้นนี้เอาไปที่120เอาไปเปลี่ยนลงกระถางเบอร์ใหญ่ๆได้นะคะทำงานโก มาดูต้นนี้ต้นนี้จะเป็นลูกไม้ไก่ผสมกับพระเจ้าเสือ ไม่รู้จะเรียกอะไรเรียกว่าเสือไก่แล้วกันค่ะเสือไก่ <laughs> ลูกไม้นะคะพระเจ้าเสือผสมกับไก่นะคะนี่เขาจะเป็นงานโกเลยมีโหน่มาแล้วสองนะคะมีต้นแม่แล้วก็มีโหน่มาสองเม็ดเขาสวยนะคะเม็ดเขาจะออกแบบเนี้ยค่ะเม็ดเขาจะออกแบบเขียวตัดกับแดงเลยค่ะนี่เม็ดเขาจะแบบบุ๋มบุ๋มแดงบุ๋มบุ๋มนะคะต้นนี้ลูกไม้ไก่ผสมกับพระเจ้าเสือเอาไปที่100 บาทนะคะนี่เผื่อใครชอบนะคะสไตล์นี้ นี่มาดูความสวยของต้นนี้ใบใหม่มานี่ป้ายสวยมากค่ะต้นนี้หนุมานตัว9ค่ะป้ายสวยๆเลยมีมาต้นหนึ่งนะคะวันนี้เอาไปที่100 บาทหนุมานตัว9มาต้นนี้ต้นนี้จะเป็นไม้หายากนะคะชูชกอันนี้เป็นไม้ที่ไม่ค่อยมีแล้วนะคะไม่ใครค่อยทำกันแล้วสายอนุรักษ์จริงๆเลยตัวนี้ชูชกนะคะขอไปที่100 บาทสำหรับงานหายากนะคะต้นนี้เป็นไม้ที่ค่อนข้างจะมีจำนวนน้อยหายากสีเขาไม่ได้โดดเด่นแต่สำหรับสายอนุรักษ์จริงๆเนี่ยค่ะสีก็จะออกแบบไม่เหมือนเพื่อนนะคะสีก็จะออกแบบ ต่างจากไม้ตัวอื่นๆชูชกนะคะ100 บาทอยู่ในตับของ ตับอะไรแล้วอะชูชก <laughs> ลืมแล้ว ส่วนต้นนี้จะเป็นขงเบ้งค่ะขงเบ้งอันนี้ก็เป็นไม้เก่าในตับจีนเป็นงานโกเลยค่ะมีสองแม่ใหญ่แล้วก็มีโหนมายุบยิบเต็มโคนเลยขงเบ้งต้นนี้เอาไปที่120นะคะเอาไปที่120ขงเบ้งนี่ให้ไปเป็นโกโกเลยค่ะคุ้มมากต้นนี้ มาต้นนี้กันต่อต้นนี้เป็นงานโกเลยค่ะงานโกสังขนาลาย อยู่ในกระถางเป็ดเป็นไม้ฝังหัวนะคะ มีต้นแม่แล้วก็มีโหน่สองโหน่สองกระถางเป็ดต้นนี้สังขนารายงานกอนะคะ เอาไปที่190อันนี้ส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะ นี่ กระถางใหญ่มากกระถางเป็ดหนักกระถางลายสวยนะคะ ต้นนี้เป็นไม้ที่น่าเก็บอีกต้นหนึ่งเป็นไม้เก่าสีสวยมากสังขนาราย ต่อไปต้นนี้จะเป็นไก่นะคะ ไก่ชมพูรัตค่ะ ไก่ชมพูรัตเป็นงานกอสองต้นในกระถางนะคะ ไก่ชมพูรัตเอาไปที่100 บาทค่ะ เอาไปที่100สวยๆเลยต้นนี้สีหวานมาก ส่วนต้นนี้จะเป็น พรหมฤาษีนะคะ เขาจะเป็นตัวเพลงมาจากมัคควานลังสรรค์พรหมฤาษีเป็นป้ายแดงสวยๆก้านแดงเนี่ยเขาจะเด่นตรงที่ก้านนะคะ แดงเป๊ะเลยพรหมฤาษีเป็นงานกอสองต้นในกระถางนะคะพรหมฤาษีต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ แล้วก็ต้นนี้ปู่ฤาษีตาไฟใบหอกสีเข้มๆสวยๆเลย ใครที่ว่ายังไม่มีปู่ฤาษีนะคะ เก็บไปได้เลย ปู่ฤาษีตาไฟต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ เอาไปที่100เหลือมาแค่หนึ่งกระถางวันนี้ ต่อไปต้นนี้อันนี้เป็นไม้หายากอีกต้นหนึ่งต้นนี้ ทศกัณฐ์สั่งเมืองค่ะจำชื่อไม่ค่อยได้แล้วไหมคะทศกัณฐ์สั่งเมืองนะคะ ก็เป็นไม้เก่า ทศกัณฐ์สั่งเมืองนี่ ไม้เก่านะคะต้นนี้เอาไปที่120 บาทเป็นงานหัวนะคะอันนี้เป็นหัวโตแล้วไม้หัวโตแล้วทศกัณฐ์สั่งเมืองค่ะ120ใครชอบไม้เก่านิยมไม้เก่าต้นนี้ก็น่าเก็บนะคะ ไม่ค่อยมีมาแบ่งนะคะ ทศกัณฐ์สั่งเมือง มาดูไม้ป้ายสวยๆต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นธิดาวาลินค่ะ นี่ป้ายแดงแดงเจ๊ดเลยธิดาวาลินเป็นงานหัวเหมือนกันนะคะ วันนี้ส่วนมากไม้จะเป็นแบบไซส์แม่พันธุ์งานหัวแล้วทั้งนั้นนะคะงานลงหัวธิดาวาลินต้นนี้ป้ายสวยๆเลยต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะธิดาวาลินสวยๆเลย มาดูต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นหลวงพ่อเจริญนะคะ หลวงพ่อเจริญงานลูกค้าตามหาต้นนี้เป็นงานหายากเหมือนกัน หลวงพ่อเจริญสี ไม่รู้มองเห็นกันชัดไหม สีรู้สึกว่าจะมืดๆแล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดแฟลชเปิดแสงดู นี่ หลวงพ่อเจริญนะคะต้นนี้นี่สวยๆเลยต้นนี้เอาไปที่130นะคะ หลวงพ่อเจริญนี่เลยเป็นไซส์นี้เลยกระถาง5 นิ้วครึ่งนะคะ นี่สวยๆเลยหลวงพ่อเจริญค่ะ มีมาแค่ต้นเดียวหลวงพ่อเจริญวันนี้ มาต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็น สวยมาก เมืองนครชุมค่ะ ต้นนี้เมืองนครชุมเป็นแบบ สวยอยู่ในกระถาง5 นิ้วแต่ใหญ่โตเกินกระถางมากเลยค่ะ เอาไปเปลี่ยนลงกระถาง12ได้เลย เมืองนครชุมต้นนี้เอาไปที่120นะคะ สวยเลย ต้นนี้ป้ายสวยสีสวยมากใบใหม่ก็มาสวยเลยค่ะ มานูใบหน้าเข้มอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็นลาหูอมจันทร์ค่ะลาหูอมจันทร์ไม้หน้าเข้มๆเลยนี่ใครยังไม่มีเก็บนะคะเก็บได้ตัวเข้มๆหน้าเข้มๆตัวนี้ลาหูอมจันทร์เอาไปที่100 บาทนะคะเอาไปที่100 บาทนี่ ไซส์ตูนะคะไม้งานลงหัวแล้วทั้งนั้นเลย นี่มาดูต้นนี้ต้นนี้ก็เป็นไม้เก่าพระโมคคัลลานะค่ะพระโมคคัลลานะอยู่ในตับพุทธประวัติเหมือนกันอันนี้เป็นไม้เก่าพระโมคคัลลานะนะคะเอาไปที่90 บาทตับนี้ยังมีนะคะที่สวนยังมีนางสุชาดายังมีองคุลีมานถ้าใครชอบอยากได้ไปสะสมยกตับเนี่ยค่ะตับนี้ก็ที่สวนที่พอมีอยู่ก็มีนางสุชาดามี องคุลีมานแล้วก็ ตัวอื่นตัวไหนจำไม่ได้ถ้าใครอยากได้ต้นไหนก็ลองสอบถามมานะคะวันนี้เอาพระโมกมาแบ่งก่อนส่วนต้นนี้จะเป็น ไม้เก่าอีกต้นหนึ่งต้นนี้จะเป็น กุมภกันรับโหกค่ะเป็นไม้เก่า เป็นแบบลายผ้าไหมอะค่ะตัวนี้เขาจะออกลายผ้าไหมเลยกุมภกันรับโหกแต่ใบนี้มีตำหนินะคะเขาเป็นใบล่างเป็นไม้มีโนมีต้นแม่แล้วก็มีโนหนึ่งโนนะคะกุมภกันรับหกเอาไปทำงานโกได้ไม้เก่านะคะไม่ค่อยเห็นมีแล้วต้นนี้ส่งให้ทั้งกระถาง6 นิ้วเลยเป็นไม้งานหัวกุมภกันรับหกต้นนี้เอาไปที่120นะคะเอาไปที่120นี่ก็จะเป็นลายผ้าไหม กัดหน้าลายผ้าไหมแบบนี้เลย มาต้นนี้กันต่อต้นนี้จะเป็นสีพนมรุ้งค่ะเขาจะเป็นตัวคู่กับสีบุรีรัมย์นะคะต้นนี้แต่ต้นนี้เป็นสีพนมรุ้งมีฟอร์มกอ2ต้นในกระถางนะคะแล้วก็มีโหนมาอีก1โหนสีพนมรุ้งต้นนี้เอาไปที่120นะคะ120งานกอ2ต้นเลยในกระถางพร้อมโหนนะคะ ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อกระถางนี้กระถางนี้คุ้มมาก เป็นไม้เก่านครสวรรค์นะคะมีอยู่1 2 3 4 5 6ประมาณ6โหนนะคะในกระถางแต่ว่าต้นแม่เนี่ยยังไม่ขึ้นต้นแม่ตรงกลางยังไม่ขึ้นนะคะกำลังปูดขึ้นมาถ้าใครรับเอาไปเปลี่ยนลงกระถางเบอร์ใหญ่ๆได้ต้นนี้ไม้เก่านครสวรรค์อยู่ในกระถาง5 นิ้วแต่ไม้ล้นกระถางแล้วเอาไปที่150นะคะเป็นงานเก่า ไม้งานเก่าไม้ เป็นงานหัวค่ะฝังหัวไว้นี่แสงไม่รู้จะชัดไหมเพราะว่ามันจะค่ำมืดค่ำ ต่อไปต้นนี้จะเป็นพรหลวงพ่อชินราชสวยมากตัวนี้เป็นหน้าสวยเลยค่ะพรหลวงพ่อเขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะนี่มีหูใต้ใบดกๆเลยพรหลวงพ่อชินราชต้นนี้หน้าชมพูออกม่วงสะดือม่วงมาเลยเป็นไม้ไซส์ใหญ่นะคะงานหัวนี่ไซส์โตเลยต้นนี้พรหลวงพ่อชินราชไซส์ใหญ่เอาไปที่140นะคะต้นนี้เอาไปที่140ไซส์ใหญ่ๆเลย ต้นโตเลยค่ะ แล้วก็กัดสีด้วยต้นนี้กัดสีสวยด้วย มาต้นนี้ไม้หายากอีกต้นหนึ่งคุ้งกระเบนค่ะ ไม้หายากต้นนี้ไม้กำลังตามหาเลยสำหรับไม้หน้ากระเบนแบบนี้ คุ้งกระเบนต้นนี้หน้าอก ส้มน้ำตาลชมพูเลยนะคะ ใบล่าสุดเนี่ยสวยมาก คุ้งกระเบนต้นนี้ เป็นงานลงหัวแล้วเหมือนกันต้นนี้ คุ้งกระเบนเอาไปที่170นะคะต้นนี้170สวยมาก เอาไปเปลี่ยนลงกระถางใหญ่ ๆ เลย มันล้นมากแล้วค่ะนี่ ต่อไปต้นนี้จะเป็นมหาเทพค่ะ มหาเทพ มีสองกระถาง มหาเทพมีมาสองกระถางวันนี้ เอาไปกระถางละ100นะคะ กระถางเนี้ยจะมีโนสองโน แต่ว่าต้นแม่หนึ่งต้น แต่ว่าต้นแม่มันจะเล็กกว่าเล็ก เอาไปที่100 บาท แล้วก็กระถางนี้มีต้นแม่ต้นเดียว แต่ว่าต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่อันนี้ก็เอาไปที่100 บาท กัดหน้ากัดลายสวยมากเป็นลายไทยเลยค่ะ นี่มหาเทพมีสองกระถางนะคะ นี่เผื่อใครชอบต้นไหนเลือกเอาดูนะคะ แล้วก็ ต่อไป ต้นนี้ อันนี้จะเป็นนางพญาปักษาสวรรค์วันนี้มีมาแบ่งสองไซส์นะคะ ไซส์นี้นางพญาปักษาเป็นงานลงหัวแล้วทั้งนั้น ต้นนี้ค่อนข้างจะโตช้าหน่อยนะคะ ต้นนี้เลี้ยงนานเลยกว่าจะได้โตๆไม้ขาวเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะเลี้ยงโตช้า ต้นนี้ไซส์นี้นะคะ เอาไปที่130นางพญาปักษาสวรรค์ต้นที่1 130ส่วนนางพญาปักษาสวรรค์อีกต้นหนึ่งต้นนี้เอาไปที่160นะคะ160เพราะมันเป็นไซส์ใหญ่กว่า แล้วก็ ทรงก็จะดีกว่าต้นเนี้ย160นะคะ สวยมาก นางพญาปักษาสวรรค์ กว่าจะเลี้ยงได้ไซส์นี้ประมาณนี่ไม่ต่ำกว่า 6-7 เดือนเลยนะคะ แต่พอโตแล้วก็สวยไซส์เนี้ยค่ะ ต่อไปต้นนี้จะเป็นคุรุเทพบุตร เป็นงานโกนะคะ นี่มี3ต้นในกระถางเป็นโกเลยคุรุเทพบุตรเขาจะเป็นตัวหน้าเพลง นี่ต่อไปเขาจะกัดส้มนะคะ เนี่ยสะดือออกสีส้มแดงมาแล้วคุรุเทพบุตรงานโกต้นนี้เอาไปที่150นะคะ นี่ กระถางเป็นงานโกไปเลยส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ต่อไปต้นนี้จะเป็นพยัคฆไกรสีค่ะ ตัวหน้าขาวนะคะ วันนี้มีไซส์นี้มาแบ่งทรงกระถาง เริ่มกัดสีกัดหน้ามาแล้วเหมือนกันนี่พยัคฆไกรสีนะคะ ใบยาวเอาไปที่130ค่ะ พยัคฆไกรสีมีมา2ต้นนะคะ ไม้ต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยรับประกันความสวยใบยาวเป็นศอกเลยค่ะ ตอนโตตอนนี้ก็เริ่มกัดหน้าขาวมาแล้วนะคะ พยัคฆไกรสีมี2ต้น ต่อไปมาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้จะเป็นเดือนนะคะ ตับเดือนเดือนนี้เลยตรงเดือนเลยเดือนพฤศจิกายนใครเกิดเดือนนี้นะคะ เอาไปเก็บสะสมไว้ได้ ตับเดือนใบแดงสวยแดงส้มเลยนะคะ สีมันจะออกแดงส้มนะคะ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นชัดไหมเพราะว่ามันมืดแล้ว เดือนพฤศจิกายนนี่ไซส์โตๆเลยต้นนี้ เอาไปที่140ค่ะ เอาไปที่140เดือนพฤศจิกายนไซส์โตนะคะ นี่ไซส์ไม่เล็ก สวยๆเลย ใบสวยสีส้มสวยมาก ต่อไปต้นนี้จะเป็นยุทธหัตถีค่ะ ไม้เก่า อันนี้เอาไปที่90ต่อไปก็จะกัดออกส้มนะคะ สีส้มกระดูกดำยุทธหัตถี แล้วก็ ต้นนี้จะเป็นเพชรมรกตค่ะ เพชรมรกตเอาไปที่100 บาทเนี่ยสีเขา เข้ม นี่สีแบบนี้เลย มีหูใต้ใบด้วยนะคะ เพชรมรกตนี่หูดกๆเลย สีออกแดงกัดกระดูกกัดเขียวนะคะ กระดูกเขียวสวยๆเลย นี่มาดูต้นนี้กันต่อ ต้นนี้อีเหนาพบบุษบานะคะ หรือว่าอีเหนาชมพู กัดหน้าชมพูสวยๆมาแล้ว อีเหนาพบบุษบาต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะคะ อีเหนาชมพู100 บาท มีมา1ต้นนะคะ วันนี้ มาดูตัวนี้ ต้นนี้จะเป็นไก่ม้วนหน้าแดงนะคะ เป็นไม้กอฝังไว้2ต้น2หัวนะคะ ในกระถาง ไก่ม้วนหน้าแดงต้นนี้เอาไปที่100 บาทค่ะ นี่ไก่ม้วนแดง ไก่ม้วนหน้าแดงนะคะ100 บาท ส่วนต้นนี้สิริมงคลดีค่ะสิริมงคลดีต้นนี้เอาไปที่100 บาทเหมือนกันค่ะสิริมงคลดี งานกระดูกนะคะต้นนี้งานกระดูกสวยๆเลย แล้วก็ต้นนี้จะเป็น กวนอิมค่ะ กวนอิม งานกอ3ต้นในกระถางรู้สึกว่าจะเป็นงานฝังหัวนะคะ เนี่ยเขามีอยู่3หน่อขึ้นมา3หน่อเอาไปที่80ค่ะ กวนอิม80แล้วก็สุดท้ายต้นนี้งานกอบอนสี อสูรปักษาค่ะ วันนี้คัดกอมาให้1กระถางอยู่ในกระถางนี่ไซส์โตแบบนี้เลยอสูรปักษา นี่เขาจะเป็นใบออกแบบสีแบบออกแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวยมากอสูรปักษาเป็นงานกอไม้เก่านะคะ ใครชอบงานกอกอเก็บได้ ต้นนี้อสูรปักษาดูความเป็นกอ นี่ เป็นกอแบบหญ้าก็มียังไม่ได้ถอน อสูรปักษา มีจำนวนกอนี่นับไม่ถูกนะคะจำนวนต้นเยอะเลยต้นนี้เอาไปที่ ต้นนี้อสูรปักษาเอาไปที่400 บาทนะคะ เอาไปที่400 บาท มันเป็นงานกอไม้ประมาณ2 ปีกว่าแล้วค่ะ นี่2 ปีกว่าอสูรปักษาเป็นงานกอนะคะ นี่รวมแบบจำนวนต้นนี้เยอะเลยค่ะ นี่อยู่ในกระถาง8 นิ้วส่งให้ทั้งกระถางเลยค่ะอสูรปักษา นี่สำหรับบอนสีก็มีมาประมาณนี้นะคะ วันนี้ใครสนใจต้นไหน มาแบบไวๆมากไปแบบรีบๆเลย ใครสนใจต้นไหนก็ โทรสั่งหรือจองกันเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0937253482 จะหาต้นไหนเพิ่มเติมก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะอ้อจะมีฤาษีวันนี้มีฤาษีมาแบ่ง มีฤาษีมาแบ่ง2ชุด ชุดละ100 บาทนะคะฤาษีผสมมีทั้งหมด4กระถางให้ไป4กระถางนะคะ ชุดละ100ดูไม่รู้เห็นกันหรือเปล่าฤาษีผสมชุดที่1นะคะ นี่เป็นกระถางที่1ลายบาติก อีกกระถางนี้จะเป็นขอบหยักสี เหลืองเขียวนะคะ แล้วก็กระถางนี้จะเป็นขอบ แล้วก็กระถางนี้จะเป็นลายแบบนี้ อันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่1นะคะ ชุดละ100 บาทเห็นกันไหมไม่รู้ นี่ ชุดที่1 100 บาทนะคะ ส่วนอันนี้เป็นฤาษีผสมชุดที่2นะคะ ใครจะดูภาพเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ถ่ายให้ดูก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมืดแล้วอันนี้ นี่ฤาษีผสมชุดที่2จะมีต้นนี้1ต้น แล้วก็จะมีขอบเหลืองต้นนี้1ต้น แล้วก็จะมีขอบหยักตัวนี้นะคะ ขอบหยักตัวนี้สวยตัวนี้ขอบหยักลึกนะคะ สวยหายาก แล้วก็จะมีลายบาติก1ต้น อันนี้เป็น ฤาษีผสมชุดที่2นะคะ นี่ มาแบบไวๆเลยค่ะ วันนี้มันจะมืดไม่ทัน นี่ฤาษีผสมชุดที่2นะคะ ชุดละ100 บาทนะคะฤาษีผสมได้ไป4กระถาง เผื่อใครชอบไม้ชนิดนี้นะคะ นี่วันนี้ก็มาแบบไวๆ ใครมีลายจะดูภาพเพิ่มเติมก็ได้นะคะ เผื่อว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ที่สวนถ่ายให้ดูสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ มาแบบไวๆมาทะเลาะกับยุงอะค่ะ ยุงเยอะมากค่ำๆนี่ยุงแบบ เฮ้ยยุงแบบยุงดุอะค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการเข้ามารับชม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องของที่สวนไว้ด้วยนะคะ สนใจพันไม้ตัวไหนก็ตามหาตัวไหนสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ